มีข่าวเข้ามาว่า ประเด็นเรื่องภาษีทรัมป์ คือก็ชัดเจนนะว่าทรัมป์เอาเรื่องภาษีการค้ามาขู่
ค่ะ
ให้สองประเทศ หยุดยิงและตกลงสันติภาพ ซึ่งภาษีทรัมป์เนี่ยบังเอิญ ตัวเลขล่าสุดเนี่ยไทยกับกัมพูชาเท่ากันเลย
36% ค่ะ
ก่อนหน้าเนี่ยตอนที่ประกาศออกมาเมื่อต้นเดือนเมษายนเนี่ยเขมรโดนไป 49 ไทยโดนไป 36ที่ประกาศออกมาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่า
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ประกาศ เป็นจดหมายใช่ไหม
เป็นจดหมาย
จดหมายจากทรัมป์ ไปถึงแต่ละประเทศ ซึ่งก็ปรากฏว่าไทยเนี่ย36เท่าเดิม เขมรเนี่ยลดลงมาจาก49ลงมาเหลือ36แต่ข้อหนึ่งผมก็จำได้ก่อนหน้าน้องไบร์ทจำได้ไหม ตั้งแต่หลังเวียดนามและก่อนที่จะประกาศโดยจดหมายสหรัฐ ทางการเขมร ออกมาอ้างเป็นเรื่องเป็นราวเป็นคุ้งเป็นแควทีเดียวว่าตกลง
อ๋อเออๆว่าเขา
ข้าวตกลงกับอเมริกาแล้ว
ค่ะว่าเขาคุยจบแล้ว
ใช่ไหม
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ถึงที่สุดจนถึงขนาดนี้ยังไม่มีแปลว่าไม่จริง
ใช่ยังไม่ยุติการเจรจาของเขา
ครั้งนั้นน่ะ ที่เขาคือผมก็แปลกใจว่าปกติเรื่องนี้อเมริกาต้องเป็นคนประกาศ ครั้งนั้นเนี่ยกัมพูชาประกาศเองเลย แล้วบอกจะมีแถลงการออกมาเร็วๆนี้ จากนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถูกไหม
ถูกค่ะ
ล่าสุด มันก็ ต้องติดตามกันตรงนี้แหละ ประเด็นก็คือวันนี้28 29 30 31วันที่1 ถ้าไม่สามารถบรรลุข้อตกลงได้ก่อน เพราะทรัมป์ประกาศแล้วว่าไม่มีการเจรจาข้อตกลงทางการค้าเรื่องภาษี จนกว่าจะยุติสงคราม ไม่ว่าจะเป็นฝั่งใดก็ตามที แล้วจะทันวันที่1ไหม ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในเรทที่เขาเป็นเหมือนกับชั่วคราว 10% ถ้าถึงวันที่1ยังไม่มีการตกลงกัน
ค่ะ
สินค้าจากไทยนำเข้าสหรัฐจะเสียภาษี 36% เมื่อเช้าที่ผ่านมาคุณพิชัยชุณหวิชระ รองน้ำตรีและรัฐมนตรีคลัง เลี่ยงที่จะตอบคำถามถึงความคืบหน้า หลังจากอเมริกา
ยื่นข้อเสนอว่าไทยกับกัมพูชาต้องหยุดยิงกันก่อนนะคะถึงจะพิจารณาเรื่องภาษี
คุณพิชัยบอกสั้นๆว่าก็สั้นๆในข่าวเลยครับก็ confirm ตามนั้น นักข่าวพยายามจะถามถึงข้อเท็จจริงว่าเมื่อมาเสนอแบบนี้ ไทยจะเป็นต้องปรับข้อเสนออีกไหมหรือจะยืนยันแบบเดิมหรือต้องเจรจาใหม่ คุณวิชัยไม่ตอบคำถามและขึ้นรถไป คือไอ้เรื่องข้อเสนอไม่ใช่ประเด็นหลักแล้วตอนนี้
อืม
มันอยู่ที่การคุยกันในวันนี้ และอย่างที่บอก สิ่งที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยนายกไทยบอกเมื่อวานนี้ จากการให้สัมภาษณ์ทั้งสองรอบก็คือเขมร ต้องแสดงความจริงใจ ไม่มีเงื่อนไขอื่นนอกจากถอนกำลัง กับอาวุธยุทโธปกรณ์พ้นไปจากแนวชายแดน
ค่ะ
เพื่อแสดงเจตจำนงถึงความจริงใจ ถอนอาวุธยุทโธปกรณ์ และกำลังพล ออกไป
อืม
ก่อน แล้วค่อยมาว่ากันเรื่องหยุดยิง
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คุณภูมิธรรมยืนยันใช่ไหม เมื่อวานนี้
คือต้องแสดงความจริงใจก่อนนะคะ
ซึ่งที่เป็นรูปธรรมก็คือถอนกำลัง
ค่ะ
และ อาวุธต่างๆ ไอ้ที่พี่สายยิงเนี่ยมาโดน เซเว่น
โดนโรงเรียนโรงพยาบาล
โรงพยาบาล บ้านประชาชนต่างๆอ่ะ
ค่ะ
อาจต้องถอนก่อน ปัญหาคือวันนี้จะคุยกันได้ไหม ต่อมา นี่ มาโก รูบิโอพูดแล้วน้อง รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
เป็นแถลงการของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมาโก รูบิโอนะคะระบุว่ากัมพูชากับไทยมีกำหนดจะเริ่มเจรจาระดับสูงที่มาเลเซียเร็วๆนี้จริงๆก็คือวันนี้นี่แหละค่ะที่เดี๋ยวคุณภูมิธรรมและคณะจะไปนะคะเป้าหมายก็คือเพื่อบรรลุการหยุดยิงโดยทันทีเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่ในมาเลเซียด้วยเพื่อสนับสนุนความพยายามในการสร้างสันติภาพครั้งนี้
นั่น
และเขาก็บอกว่าประธานาธิบดีทรัมป์และผมยังคงมีส่วนร่วมในการพูดคุยกับคู่เจรจาของแต่ละประเทศและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเราต้องการให้ความขัดแย้งนี้ยุติโดยเร็ว
ปัญหาก็คืออะไรรู้ไหม คือกัมพูชาเนี่ยเมื่อยุอย่างนี้ รัฐบาลเนี่ยยากตรงที่ต้องบริหารความรู้สึกคนไทยด้วย
ค่ะ
จำนวนไม่น้อยยืนยันว่าไม่หยุด
อืม
อาจต้องมีการตอบโต้ให้สาสม
อืม
ประชาชนนะ แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าสงครามเนี่ยนำมาซึ่งความสูญเสีย
ค่ะ
วันหนึ่งไม่ว่าจะต่อสู้กันไป1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 1 ปี 2 ปี 3 ปี สุดท้ายมันต้องมาอยู่ที่การเจรจา ปัญหาคือณขณะนี้ ความรู้สึกของคนจำนวนไม่น้อย ยิ่งเมื่อตกลงรับปากกับทรัมป์ไปแล้ว ไม่ถึง2 ชั่วโมงเปิดเลย
อืม
อย่างที่บอกอะ คืนวันเสาร์ต่อเนื่องวันอาทิตย์ไง
ค่ะ เช้ามืดก็
ถ้าเป็นประเด็นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็คาดหวังว่า ยังไงเนี่ย อ้าว มีต่อไหม